วันนี้นะครับ4 โมงเย็นให้มาที่นี่เราจะแจกแฮมเบอร์เกอร์ฟรี 3 2 1 แจกได้เลยเช
เยอะ
มาเลยต่อแถวมาเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์ฟรี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ หากว่าเธอผ่านมาได้กิน ร้านนี้
ไอ้มะเขือเทศนี่หั่นแผ่นใหญ่แผ่นเล็กอ่ะ
หั่นเดอะสตาร์เลยฮะ
จียอนเหรอจียอนเข้าเหรอแตกอ่ะมันหนาไปเว้ย
มันไม่ทันแล้วนะมันวุ่นไปหมดเลยเนี่ยนกพิราบเนี่ยก็มาเดินข้างหน้า
มึงนี่พูดเยอะเหมือนกันเนาะ
สวัสดีครับ
อะไรจ๊ะ
เอาอะไรก็ได้หยิบใส่ไปเลยไอ้
อันนี้กลับบ้าน
ไม่ได้ยิ้มให้กล้องก่อนนี่ฮะกล้องนี้ฮะกล้องนี้นี่ครับข้างบนค่ะข้างบนข้างบนค่ะข้างบนค่ะ
มองไม่เห็น
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ยิ้มสักนิดนึงครับคุณแม่ครับแน่ไหนก็บอกก็ไม่คุณแม่ครับอ้าวคุณแม่ไปเลยครับคุณแม่แม่
ถ้าพวกพี่แจกไม่ทันใน1 ชั่วโมงค่าวัตถุดิบทั้งหมดอ่ะพวกพี่ต้องจ่ายเงินเอง
ทีมงานครับถ้าทำไม่ทันเราเปลี่ยนเป็นขนมปังทาแยมได้ไหมครับ